นี่คือท่าอะไรครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโดมร้องแล้วเราเหนื่อยอะ
ก็เหนื่อยครับ คุยกันไปก่อนนะครับ
มันมันมากเลยดึงแอมเข้ามาด้วยเลย
สนุกไหม
ขอบคุณมาก
สนุก
รับรองไม่มีอย่างนี้ที่อื่นนะฮะประกาศข่าวเนี่ย
ที่อื่นเขาก็ไม่น่าจะทำกันนะคะ
ถามถึงเรื่องเพลงดีกว่า
ครับ
พี่โดมปกติร้องเพลงช้าๆ
ใช่ครับ
ซึ้งๆเนาะ
เออมาร้องเพลงเร็วแล้วเป็นเพลงแบบหลั่นล้าด้วยอ่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเราต้องเปลี่ยนตัวเองไหมอ่ะ
ก็ต้องออกกำลังกายเยอะขึ้น เพราะไม่ก็จะหอบแบบนี้นะครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วเอาจริงๆคือมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะที่ทำให้เห็นผมแบบสนุกสนานได้เหมือนกันมันเป็นมุมที่แบบหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็น หรือว่าหลายๆคนอาจจะเห็นแบบตามคลิปตามใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ก็คือเอามาแบบมาให้ลองฟังในเพลงดู
คือถ้าเกิดถามโดมว่าเป็นการเปลี่ยนตัวเองไหมผมบอกเลยว่าไม่เปลี่ยน
ทำไมล่ะพี่แคร์
นี่ยังแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
พี่แคร์
ตัวของโดมเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นคนสนุกสนานครับสนุกสนาน
สนุกสนานแบบนี้อยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยคือในเรื่องเนี่ยเพลงนี้มันเป็นเพลงเช้าไม่กลัวก็คือไปประกอบ โสด stories
ครับผม
ในเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องผู้ชายเขาจะเพลย์บอยกัน
เออหนุ่มโสด
เราร้องเนี่ยเราต้องมี inner ของความเป็นเพลย์บอยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ต้องเอา inner มาจากในในในตัวละครคือก็ไปศึกษามาว่าในตัวละครจะมีตัวละครไหนบ้าง
โอ้ต้องศึกษาด้วยเหรอ
ใช่อะไรนะครับ
ต้องศึกษาด้วยเหรอ
ก็ศึกษาพี่อุ๋ยบ้าง
ได้อยู่เฉยๆก็ดีแล้วนะ
ดูจากละครแหละครับในละครคือเรื่องราวมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นแบบหนุ่มโสดสามคนที่มีเรื่องราวของการแบบว่าสนุกสนานปาร์ตี้อะไรเงี้ยเพลย์บอยไปตามไปตามภาษาหนุ่มๆอะไรเงี้ยครับ
ติดใจไหมติดใจไหมพอเปลี่ยนมาร้องเพลงแนวนี้
ก็ถือว่าสนุกครับสนุกดีแต่ว่าก็อาจจะต้องไปออกกำลังกายเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าดูจากเหงื่อแล้วดูจากการหอบเมื่อกี้แล้วนะครับก็ถือว่า
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ออกกำลังกายเลย
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับ ทำไมหาเรื่องให้ผมอย่างนี้ล่ะครับเทรนเนอร์ผมดูอยู่นะครับ
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็เอาพยายามออกกำลังกายครับครับผมพี่เดียครับ
ละครไหม
ละครดีกว่า
จะมีละครเงาอโศกด้วย
ใช่ครับถ่ายทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ดูกันวันที่เจ็ดกันยายนนี้ตอนแรกนะครับวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ด
โดมรับบทเป็นใครครับ
เป็นหมอเกื้อครับหมอ
เป็นหมอ
ใช่ทำไมล่ะพี่ตกใจทำไม
นี่ไงคุณหมอ
เป็นหมอครับเป็นหมอ
นี่เขา
เป็นหมอที่เป็นเพื่อนกับพระเอกก็คือพี่ชอนคุณมนไทยนะครับเป็นค่อนข้างจะแบบสนิทกับทางบ้านเขาเลยแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลความเรียบร้อยของครอบครัวเขาด้วย
เล่นเป็นคนดีใช่ไหมฮะ
คนดีครับ
อ๋อครับ
นี่ไงก็ดูเป็นคนดีอยู่นะ
เพื่อนพระเอก
เพื่อนพระเอก
เป็นเพื่อนพระเอกครับใช่ครับ
นี่คุณหมอนะคะ
การแสดงต้องปรับปรับตัวหรือว่าต้องทำงานบ้านเยอะไหมฮะ
จริงๆก็คือผมไม่เคยเล่นในส่วนของละครมาก่อนเคยเล่นแบบซิทคอมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะคนละศาสตร์กันวิธีการแสดงวิธีการเล่นก็จะคนละแบบกันอะไรเงี้ยก็ก็ปรับอยู่พอสมควรครับเพราะว่ามันก็จะมีกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามวิธีการรับกล้องอะไรเงี้ยคนละแบบกัน
ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราต้องติดตามนะคะงานชุกเหมือนกันนอกจากมีละครที่กำลังจะ on air แล้วเนี่ยนะคะมีคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ต The Producer ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ The Producer นะครับวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่ ที่รวบรวมศิลปินไว้เยอะมากๆนะครับแล้วก็เอ่อมารวมกันเพื่อทำบุญด้วยกันร่วมกับพี่หนึ่งจักรวาล
ครับ
ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตนี้เป็นโปรดิวเซอร์ของทุกๆคน
The Producer หนึ่งจักรวาลและล้านดวงดาว
ใช่
นะฮะ
เป็น charity คอนเสิร์ตเลย
เป็น charity ครับมาทำบุญด้วยกันได้
เห็นบอกว่าศิลปินกว่า ห้าสิบ ชีวิตเลยใช่ไหม
ห้าสิบ คนแล้วคือศิลปินคือมาหลากหลายแขนงมาก
ครับ
ค่ะ
คือมาทั้งลูกทุ่งก็มี
ก็มี
พี่ฮายประพรอะไรเงี้ยหรือว่าอย่างเอ่อเพื่อชีวิต
อ่า
ครับ
ก็มี
อ๋อ
นะครับแล้วก็ป๊อปสตริงทั่วไปคือมีทุกอย่างเลยมารวมกันในคอนเสิร์ตนี้ครับก็ใครที่ชอบฟังเพลงรับรองว่าคุณจะได้ฟังเพลงอย่างเต็มอิ่มแน่นอน
พี่โดมก็ขนเพลงไปร้องเหมือนกัน
พาเพลงไปด้วยไปร้อง
วิงานเขาเยอะอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ต
เออ
สิบเจ็ด กันยายนครับ ก็จะมี สอง รอบด้วยกันนะครับ จะมีรอบบ่าย สอง แล้วก็หนึ่งทุ่มตรงที่เอ่อมหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ ครับ ครับ
งานเยอะอย่างนี้มีเวลาให้หวานใจบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
หวานใจ
อะไรนะครับ
หวานใจ
ก็มีเวลา มีเวลาครับ
หวานใจใครนะพรีน
ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะสคริปต์เขาบอกว่า
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าสถานะตอนนี้ตกลงยังไง
ขอเห็น ขอเห็นหน้าคนเขียนสคริปต์หน่อยครับผมจะได้ตีถูกคนครับ
ไม่โดมเพราะว่าวันก่อนอ่ะ เมื่อไม่นานเนี้ยพรีนเขาก็มาร้องเพลงในรายการเรา
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
นี่เมื่อวานเมื่อวานเราก็ถามอย่างนี้เลยนะแขกที่มาว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไงคนเรื่องอะไร
พี่อุ๋ยคะ
อย่าพาผมไม่เกี่ยวอะไรครับ
อาโดม
ตอนนั้นพรีนเขาตอบว่าสถานะ happy
สถานะ
เหมือนกันนะ happy ครับ happy
happy มันไม่ใช่สถานะ
ถ้าเขา happy ผมก็ happy
มันไม่ใช่สถานะโดม
ทำไมล่ะคนเราต้องการสถานะ
เออคุณจะไปคาดคั้นอะไรเขา
happy มันคือ feeling
อ๋อ
นั่นแหละเอาเป็น feeling ละกัน
อ๋อ happy
ครับผม
โอ้ยดูนี่เหงื่อตกใจ
เหงื่อออกเยอะเหมือนกันเนาะ
นี่เห็นว่างานเยอะแบบนี้ หัวใจก็หวานยังมีเวลาไปทำธุรกิจอีกนะฮะ
โอ้โห
ทำธุรกิจอะไรอีก
เอ่อตอนนี้ก็กำลังวางแผนครับ แล้วก็เตรียมจะเปิดร้านอาหาร
อ่า
เป็นร้านอาหารที่เข้ากับสไตล์ของผมมากๆ คือการกินบุฟเฟ่ต์วอร์กริลครับอีกไม่นานจะได้
สงครามอะไรยังไงฮะ
การกินอาหาร
ใช่เป็นสงครามคือ
ร้านใหญ่อะ
ต้องเตรียมอาวุธคุณให้พร้อมครับ เพราะว่าทุกคนที่แบบรักกันกินปิ้งย่างเนี่ยจะได้เจอกันที่ร้านนี้แน่ๆ
ที่ไหนฮะ
ที่แถวๆเตาปูนครับ
เปิดหรือยัง
เตาปูน ประมาณปลายเดือนตุลาคงจะได้ไปไปไปชิมกัน
ทำไมถึงเปิดแถวแถวนั้นแถวบ้านเหรอคะ
เอ่อพอดีว่าทำเลผมรู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยมันกำลังเติบโต
ครับ
แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟด้วยรถไฟฟ้าที่มาเปิดใหม่
มองการไกล
มองการ
วันนี้โดมก็มีบัตร
ครับ
ทานอาหาร
นี่เหรอนี่มา
ไม่มีเตรียมไว้ก่อนเลย
โอ้โหได้หลายเรื่องเลยนะ
ให้มาอีกก็ได้ครับพี่ยินดีครับยินดี
ธุรกิจเพิ่มเหรอ
เดี๋ยวต้องมีบัตรให้อีกแล้ว
เออเอาฝากดีกว่า
ครับผม
โดมอยากฝากอะไรบ้างครับ
โอ้โหฝากไม่ถูกกันเลยครับเอาแต่เพลงก่อนนะครับเพลงนะครับเอ่อเช้าไม่กลัวนะครับ
เอาฝากตั้งแต่ ต้นมา
เพลง
ครับ
จากซีรีส์เรื่อง Soad Story นะครับใครที่ดูแล้วก็ชื่นชอบอยากจะเอาเพลงไปครอบครองไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ดาวน์โหลดกันได้ใน iTunes นะครับ แล้วก็ เค เค Box หรือไม่ก็ดอกจัน หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แล้วกดโทรออกนะครับ รวมไปถึงละครเรื่องเงาอโศกด้วยนะครับ เจ็ด กันยายนนี้ พุธพฤหัสบดีสองทุ่มครึ่งทางช่องวัน คุณจะได้ดูเงาอโศกเป็นตอนแรก รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
ค่ะแค่นี้เนาะ
ครับผม
root beer อะไรด้วยไหมฮะมี
เอ่ออะไรนะ butter beer เหรอวิสาเบียร์ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขายครับ
อ่า butter
เพราะว่าต้องร เป็นงานอีเวนต์ไป แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีผมก็จะมาฝากพี่อุ๋ย
อ่าได้ครับได้ครับ งานวัดงานกาชาติวันไหนจะไปออกร้านอะไรก็ก็มาบอกกัน
เขาทำอร่อยมากนะ
ถ้าเกิดว่างๆก็เตาปูนทำสงคราม
วอลกริลไปได้ครับ
รอไปกินอยู่นะฮะ
ครับ
ฝากผลงานครบถ้วนเลยทีเดียวมาคุ้มมากเลย ขอบคุณโดมจารุวัฒน์มาก
ครับขอบคุณครับ
อ่าวันนี้หมดเวลาของเที่ยงรายวันแล้วนะคะ ขอบคุณสภาพพิธีกรหญิงจากวิลาช็อปด้วยค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้กลับมาพบกับพวกเราใหม่ที่เที่ยงรายวันครับ วันนี้โดมจารุวัฒน์แอมชลธิชาด้วย และพวกเราทั้ง ห้า คนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ